รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอนนี้ชื่อที่มาแรงแซงทุกโค้งก็คือบิ๊กนัยพลเอกสุนัยประภูชเนอดีตผบ.รบพิเศษนะตำแหน่งสุดท้ายของท่านก่อนเกษียณเนี่ยคือผู้ช่วยผบ.ทบ.จริงๆก็มีแววจะได้เป็นถึงผบ.ทบ.เหมือนกันนะในในรุ่นเดียวกันแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงแล้วก็ที่ผ่านมาประวัติเนี่ยคือเป็นทหารสายนักรบเป็นทหารหมวกแดงแล้วก็เคยชิมลางในทางการเมืองลงเลือกตั้งนายกอบจ.ลพบุรีแม้ไม่ได้รับชัยชนะแต่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยก็มีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งความใกล้ชิดสนิทสนมของพลเอกสุนัยกับท่านประธานองคมนตรีคนปัจจุบันพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในฐานะเคยเป็นทสท่านหนึ่งโดยเส้นสายและมีความใกล้ชิดกับองคมนตรีมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เป็นนายทหารที่มีความจำเป็นมากที่จะเข้ามาคุมกลาโหมตอนที่เรามีปัญหากับกัมพูชาคือหลายคนบอกว่าควรจะต้องเอารัฐมนตรีกลาโหมที่เป็นสายนักรบมาสักคนหนึ่งเพื่อมาข่มขวัญทางกัมพูชาบ้างเพราะไม่งั้นเจอแต่ทหารสายพิราบก็ไม่เกรงใจไม่กลัวเราสักทีเดี๋ยวเจอทหารสายเหี่ยวแบบพลเอกสุนัยเนี่ยก็อาจจะได้รู้ดำรู้แดงกันเพราะว่าในช่วงหนึ่งที่อยู่รบพิเศษเคยมีภารกิจลับที่ทำงานตามชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะตามมอตโต้ของหน่วยรบพิเศษเขาคือพลังเงียบเฉียบขาดเขาก็คาดหวังว่าจะเอามอตโต้นั้นนะมาใช้ในการเดินเกมกับกัมพูชา